โอ้ยสวัสดีค่ะ เสียงกระทะ เสียงน้ำมันจุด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  ทำอะไรกินน่ะ พี่กำภูทำอะไรกิน
วันนี้ก็ทำเมนูที่มันยาก ยากอีกแล้วครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่คนที่ ฝึกเชฟมานานจากโรงเรียนใหญ่ๆ ก็อาจจะทำไม่เป็นนะฮะ อุ้ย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 
<laughs> น้ำมันกระเด็น
อุ้ย
น้ำมันแตก
อุ้ย
แก๊สแรงไปไหมแม่ถามมันก็ลดแล้วนะแม่
ทำไมมัน
ก็เบาแล้วนะ
หัวแก๊สมันแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
รวนเค็มไก่ครับ
อ้าว
มันจะเป็นเมนูที่ยาก
ยากตรงไหนระวังไหม้นะ
ยากก็คือมันจะไหม้นี่แหละครับ
อ๋อพี่ใส่น้ำปลาโอ้ย เค็ม
เอาไปเลยครับ
เค็ม ไงคะพ่อครัวให้ดูหน่วยก้านพ่อครัวหน่อยหอมจังเลยอ่ะ
หอมแล้วใช่ไหม
หอม ไก่มาจากไหนอะคะ
ไก่จริงๆก็คือซื้อไก่ต้มน้ำปลาริมทางมา
อ๋อของเขาย้อยอะนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้
เป็นเมนูที่ง่ายสุดละ
ตัวเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
นะ ที่ซื้อมาริมถนนมันแล้วแต่ขนาดของตัวไก่นะคุณรัชนีอันนี้เราซื้อมานี่ตัวนี้มัน150 บาท
อือฮึ อ
บางตัวใหืญ่หน่อยก็170
ม
180 ก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
แล้วแต่โชคด้วยนะ เวลาวิ่งผ่านมาน่ะ ใครจอดไม่รู้จะจอดร้านไหนเนี่ย ผมก็ไม่เคยจำได้เลยสักร้าน
แต่ว่าที่เคยซื้อเนี่ยราคาไม่เท่ากันสักวัน
บางทีก็170 180ก็มี
แล้วแต่ขนาดละมั้ง เห็นไหมคะ หอมอยู่หอมอยู่ เนื้อเขาเหลืองใส่ก็ใส่ขมิ้นเนาะ หรือไข่ไก่พันเหลือง
ผมว่าไก่พันไก่คือเขาใช้ไก่แก่ ไก่ที่มีเหนียวสักหน่อยมันก็จะออกสีเหลืองแบบเนี้ย
อ๋อ เหรอ
เนื้อเขาจะเหลือง
ไม่ใช่ใส่ขมิ้นหรอต้มน้ำปลา
เพ ราะถ้าต้มขมิ้นผม มันไม่ค่อยได้กลิ่นขมิ้นอ่ะ
มันก็ต้อง ใช่ไหม มันก็ต้องเรียกไก่ต้มขมิ้นสิ
ใช่คือ
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลาธรรมดา
แล้วเราก็ไม่ได้กลิ่นขมิ้นนะ
ทำไมทำเป็นนะคะบวชมาตั้ง10 ปี
ก็ทำตอนบวชเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ทำอาหารกินเองนะคะหลวงพ่อ
ใช่ ก็
เอ้ยนี่ใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
บางทีโยมเข้ามาอันนี้เป็นสูตรจำเพาะของผมนะฮะ
เดี๋ยวพี่กำภูเมื่อกี้ใส่น้ำ ใส่ไม่ใช่ใส่น้ำปลาไปแล้วยังต้องใส่น้ำปลาร้าอีกเหรอ
นิดนึงครับ
สูตรอะไรของพี่เนี่ย
ก็
อันนี้เราอ่อนไฟให้แล้วนะ เอาใส่น้ำเข้าไปอีก
บอกแล้วว่ามันไม่เหมือนใครสูตรเราเนี่ยไม่เหมือนใคร
โอ้ย โอ้ยแมนบ้านนอกบ้านี้ ใส่น้ำเปล่านำ ไฟอ่อนไปไหมคะ
ไม่อ่อนหรอกครับพอดี
อืม
ก็จะชอบแบบให้มีน้ำ สักเล็กน้อยแต่อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะฮะที่ใส่เข้าไปนี่คือน้ำปลาร้า
ทำไมอ่ะกลัวเปลืองอ่ะถ้ามันไม่เค็มอ่ะ
คนอีสานบ้านเฮากินอย่างก็ให้มีกินปลาร้าแน่
<laughs> มันเหี้ย
มันเหี้ย เอาละไป มา คุณรัชนีมานี่ หอมไหม
หอมอยู่หอมหอม
หอมอร่อยจะนั่งตรงไหนดีเอาร่มๆแล้วกันนะ
น้ำปลาน้ำปลา
อ้าว อีกหน่อยครับ
อะไรคะ
นี่ฮะ อันนี้ก็ ทอดปลา
โอ้ทอดทีเดียว3 ตัวเลยเหรอ
คือในความเป็นจริงก็คืออะไรรู้ไหม
<laughs> อ่า
ทุกอย่างที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ เราก็เอามารียูสใหม่นะฮะ
โอ้ reuse แปลว่าอะไรอะคะ
ครับ เอามากินอีก
<laughs> reeat ป่ะคะ
รีอีทครับรีอีท
<laughs>
ก็มาทำให้ร้อนครับ
อ๋ออันนี้อุ่นๆทำไมไม่มีไมโครเวฟอะคะ
อย่าไปถิ่มของไม่มีครับที่นี่ไม่มีครับ
<laughs>
แค่มีกระทะนี่ก็ดีถมแล้วฮะ
เออ
ยังจะมีไมโครเวฟอีกอะโอ้ย
เออ โอ้ยเอาโน่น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 ดูผักดูผักมาอีกล็อตแล้วค่ะแช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้พี่เพชรมันอันนี้มันอยู่ตามใบดินมันอยู่ที่ใบมันใบมันหยัก
แช่นานๆ
แช่ให้ท่วมใบด้วย
ต้องแช่นานๆ
เดี๋ยวต้องแช่เอาหม้อใหญ่อะค่ะให้มันท่วมใบ หรืออันนู้นก็ ให้มัน
อันนี้เลยไหมอ่ะอันนี้เลย
ไม่งั้น มันแหง
ให้เยอะๆมันจะแทรกอยู่ตาม
ใช่
ไอ้นี่ผัก
แช่ไว้สักประมาณ5 นาทีอะมันถึงจะออกมาจากใบ
แล้วก็
นั่นแหละเปิดใส่ไว้งั้นแหละให้มันท่วมใบแช่ไว้ก่อน
แต่ผักเราเนี่ยไม่มีสารหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องล้างดินล้างอะไรหน่อยเพราะว่า
มันเป็น
ดินบางทีมันก็จะมีพวกมูลสัตว์มูลอะไรนะ
ขี้ควาย
ขี้วัวขี้ควายอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีพยาธิหน่อยผักสดก็งี้แหละค่ะ
อะไรเอ่ย อีกสองเป็นไงฮะภายในวินาทีไม่กี่วินาทีครับ
อันนี้ของเหลือจากเมื่อคืน
<laughs> ถูกต้องครับ
โอ
มากิน้ข้าวก่อนกันเร็ว พี่น้อง
ดูความขยันนะคะพี่ลินตื่นมาก็ไม่ได้หยุดได้พักได้ผ่อนเลยปลูกต้นเอานี่ยังไม่ได้ลงดินนะ อ๋อเอามาเป็นกระถางกระถางอยู่เลยนะเรียกต้นโมกเดี๋ยวมาดูว่าพี่ลินเขาจะปลูกยังไงเนาะ โอ้พ่อแหวงใส่เสื้อแดงแต่เศร้าเลย เอากินแล้วไม่เรียกใครเลยเหรอ
มา เอาที่นี่กติกาง่ายๆหิวก็มากิน
ว่า
เสร็จก็ทำงาน
คราวนี้ก็นั่งกินนะคะส่วนฝั่งนู้นก็ทำงานกันนะคะนู่นค่ะปลูกต้นไม้กันอยู่นู่น
เอา ก็จังสั้นแหละนี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้คุณรัชนี แจ่วบองครับ แจ่วบอง อันนี้แจ่วบองจากเมืองร้อยเอ็ดบ่ได้เฮ็ดเองดอก อันนี้ก็น้ำพริกขี้กาของยายทองนาคขาดไม่ได้
มีทุกวัน
อันนี้ผมทุกวันขาดไม่ได้อาหารหลัก แล้วนี่แจ่วปลาร้าเป็นตอนๆเด้ออันนี้ รัชนีฉีกตัวปลาร้าได้เด้อนี่แจ่วปลาร้าเป็นตอนๆ
โอ้ ลาวงการมานานแล้วค่ะ
อันนี้เอาไว้กินกับเนี่ยผัก
เอาปากทางนี้ก่อน
ของเฮา
เห็นมุมนี้เห็นชัดนะคะ
จังสิละ
ว่าคนกินก็กินไปนะ
ครับ
ส่วนคนทำงานก็ทำไปนะคะ
เอาเฮ็ดไปเด้อคนทำงานเฮ็ดไปเด้อ
<laughs>
พ่อใหญ่แหวง
เขาก็ยังไม่ได้กินข้าวสักคนเลยนะ <laughs> เนี่ยค่ะชาวสวนกำภูนี่เป็นชาวสวนเต็มตัวนะคะ
ขยันนะ
มาถึงก็กินกับนอนนะคะ
ครับ แหม
<laughs> ส่วนชาวสวนตัวปลอมนู่นนู่นนู่น
ครับ
พี่สำลินกับตาแสวงนู่นนู่นนู่น
คนเขาถามว่าทำไมตาแสวงชอบใส่เสื้อแดงตัวนี้จัง
ก็จะใส่ให้มันขาดไงมันไม่ขาด
<laughs> นี่ ใส่ให้มันขาด
จะใส่ให้ขาดเอาสิ
มันไม่ขาดสักทีเนาะ
แฟนคลับเขาบอกว่าเขาจะซื้อเสื้อใหม่มาให้จะใส่ไหม
<laughs>
โอ้ยจะได้ซื้อมาใส่ยังอยู่บ้านเขาบ่อยากกันเสียกันหนาวน่ะ
อ้าวจังสั่นบ่ได้ดอกเด้อนะ
เนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ไม่ต้องมาซื้อมันเสียเงินดอกลูกเอ้ย
อืม
เอาบ่ซักยังไงข่อยซักซุมื้อ
อ่า
ข่อยบ่ซักสองมื้อเท่านั้นละ
มี
พ่อบอกว่าซักทุกวันแต่2 วันแล้วไม่ได้ซัก <laughs> มันยังไงพ่อ
มีเรื่องตลอดอะครับคุณยายทองนาคเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ
นั่นแหละมันไม่เหงาจะอยู่เรียบๆมันก็มันเหงา นี่เขากำลังจะปลูกต้นโมก
อันนั้นทำอะไรอ่ะพี่ลิม ทำอะไรอ่ะ
ตอกรากพักดันเนี่ยพักดันเนี่ย
ปลูกต้นไม้
เนี่ย
จะทำแนวเหรอ
ไม่ใช่เอาแนวคือย่านมันหมวยมันหล่นนะ
อ๋อ กลัวมันง่วย ไม่ใช่ทำแนวเลยย่านมันง่วย
ไอ้ที่ตอกนี่คือเป็น
ต่อเพื่อไม่ให้ต้นไม้ง่วย
โง่ยแปลว่าอะไรครับพ่อแหวงคะ
ล้ม
ล้ม
อ๋อย่านมันล่มย่านมันโง่ย
ย่านมันง่วย
เช้านี้นะ เชฟกำภู
มา
กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย
ปลาไก่หินเท่ากับแสบคือเกา มีฟางมาด้วย
ธรรมชาติ อืม
เอาคุณรัชนีคุณจะมาถ่ายอย่างเดียวแล้วคุณก็ไม่กินไม่อะไรเลย
เห็นคุณกินก็อิ่มอิ่มแทน
โอ้ย
คุยประแดกเลยบ่ไอ้
ไม่หรอก
ปาด เปิบมือเลย
ไปนี่ไปเนี่ย
โอ้
มันจังสีคัก
<laughs>
แนวเหลือคักนี่
มาอยู่บ้านนี่กินข้าวเก่งนะ
กินมื้อไหนก็อร่อยมื้อนั้น ก็เลยทำให้เรากินข้าวเยอะ
แม่บอกอากาศดี
หาบ่กินข้าวเย็นตัว
ไม่เคยกินข้าวเย็น
กินแต่ข้าวร้อนๆ อันนี้จิ้มน้ำพริกขี้กาแม่
พริกขี้กา
<laughs> ซอนกับมีได้บ่แม่นบ่มีซอนในนั้นนะ แซ่บคักบ่ <laughs>
เป็นปลานึ่งของพ่อแหวงอ่ะ
ปลาที่พ่อไปหามา
ปลาตัวใหญ่
อันนี้ปลาอะไร
ปลายี่สก
ปลา
เอาไหมล่ะ
ไปหาที่ไหน
จะได้รู้ว่าพ่อแหวงเขาหาปลาเก่งเอาไหมวันนี้เราไปหว่านแหกันไหม
พ่อไปหว่านแหเหรอ
ไว้หว่านแห
ปลามาจากเขื่อนแก่งกระจานเปล่า
คลองชลประทาน
คนเพชรอ๋อนั่นแหละเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนมา เอาสันสำนีแล้วสันไอเนาะ
ครับติดตามตอนต่อไปนะฮะ EP ต่อไปกำภูรัชนี
ไปหาปลาเด้อ
Official
ไปปะ
ไปไหม
ไป
จะพาท่านผู้ชมไปหาปลาเอาไหม
โอเคโอเคบ๊ายบายค่ะ